Yeah, baby, you fine, fine, fine.
กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ และวันนี้กำหนดการคอนเสิร์ต PUBG BLACKPINK นะคะ ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว HUKEE ได้เข้าไปดูมาแล้วนะ ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 1 ผ่านไปแล้วนะคะ รอบที่ 2 วันนี้ 1 ทุ่ม 30 นาทีนะคะ ระยะเวลา 2 ชั่วโมง แล้วก็วันที่ 30 31 อีก 1 วันนะคะ เมื่อถึงเวลาคอนเสิร์ตนะคะ เราสามารถกดเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตได้เลยนะคะ เลือก THEVIRTUAL นะ แล้วก็กดเริ่มเกมนะคะ และในคอนเสิร์ตนะคะ เขาก็จะมีขึ้นโชว์ด้วยกันทั้งหมด 4 เพลง ภายใน 2 ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถเข้าชมกี่รอบก็ได้นะคะ ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง ตื่นตาตื่นใจมากทุกคน มาต่อที่กล่องสุ่ม BLACKPINK นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มาแล้ว เพิ่งมาช่วงบ่าย หาแกงมาก พับจี ก็จะมีแพ็คเสียงนะคะ ซึ่งเป็นของแรแดง ใครที่ยังไม่เคยฟังเสียงของสาวๆนะคะ สามารถไปรับฟังได้ที่ EP 81 เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ตรงที่คอมเมนต์เนาะ แล้วก็มีชุดนะคะจาก Ready for Love ของ 4 สาวเลยนะคะ มีท่าเต้นด้วย แต่ทว่ามีแค่ท่าเดียวนะคะ ไม่ว่าจะได้ชุดไหนก็ได้ท่าเดียว ท่าเหมือนกันเลย เก่งมาก ชุดของเจนนี่โคตรแซ่บ <laughs> แล้วก็มีอีก 4 ชุดนะคะ จากงานโคเชล่านั่นเองเนาะ ของเจนนี่นี่แบบแซ่บๆทุกชุดเลย อันนี้ของลิซ่านะคะ ระยะเวลานะคะ วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม วันนี้เตรียม UC มาอยู่ที่ 40,000 กว่า UC ป่ะ ไปเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ ปัง ในส่วนของกล่อง lucky นะคะ ยิ่งเราสุ่มไปสุ่มไปค่า lucky เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้รับของ rare เท่านั้น มายัง มาแล้ว 1 มาแล้ว 2 double เลยนะคะ ไปต่อกัน ดูทรงเสียงน่าจะออกยากมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นของแรแดง ฮะ มาแล้ว 1 นะคะ เสียงของโรเซ่ อยากได้เสียงของชุดมาอีก อยากได้เสียงของลิซ่านะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องเสียเท่าไหร่ โอ้โห มาอีกชุดนะคะ ภายใน 40,000 นี่จะได้ไหมเนี่ยเสียง Let's go โอ้ย เสียงน่ารักเป็นบ้า ดูทรง น่าจะได้ชุดซ้ำเยอะนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
ติดตามโปรโมชั่นใหม่ๆได้ที่ทางเพจและ Line @gastopup นะคะ ทางร้านเขารับเติมแบบ UID เท่านั้น ดังนั้นมั่นใจได้ว่าสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะ อีกทั้งนะคะที่สำคัญเลย เติมถูกกว่าเติมเองแน่ๆ 100% มาต่อกัน ยังไงดี ลัคกี้ ลัคกี้ครบแล้วไหมอะ ชุดซ้ำ <laughs> ค้ำแห้ง ค้ำแห้งเลย <laughs> เรื่องชุดนี้ไม่ต้องห่วงนะ ต้องได้ครบแน่ๆนะคะ เพราะว่าต้องการเสียง เสียงน่าจะออกยากมากๆ
Excellent work.
สาธุ โอ้ย ชุดโรเซ่ก็สวยนะชุดนี้ ชุดของตาลิสหาเกงอะ แต่ยังไงคือลิซ่าใส่ยังไงก็สวยใช่ไหม แต่ชุดแกงอะ ชุดแอบแกงอะ ชอบชุดของพี่จีซูนะคะ <laughs> หมื่นกว่าผ่านไป โอ้โห สวยทุกชุดเลย ของพี่ซูยังไม่ได้ แล้วก็มีท่านะคะ ดูท่าซ้ำกัน 4 ท่า ก็คือได้มา 4 ชุด ไปต่อกัน ลัคกี้ มาแล้วนะคะ ของพี่จีซูนะ ชุดครบแล้วไหมอะ เสียงอะ
Let's go.
ใจร้ายอยากได้ ชุดนี้ยังไม่ได้เหรอ ปัง เสียงลิซ่าอยู่ไหน <laughs> ปัง โอ้ หายแซบ มันไปตังใดเห็นนี่ <laughs> ลืมเอาเสียงใส่มาเนี่ย เสียงโรเซ่คือมาไว มาก แต่เสียงคนอื่นไม่ออกเลยแก
Excellent work.
โอ้ เหรียญเพียบ จบคลิปนี้คือ รวย รวยเหรียญเงิน รวยเหรียญเกลือ นะ ชุดซ้ำอีก เลือดเริ่มขึ้นหน้า ไม่มาสักที ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วไหมอะ
Form up on.
โอ้เหลือ 20,000 แล้วนะ ยังไง <laughs> ยังไง เริ่มท้อ ท้อแท้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหานี่เบยเสียงของโรเซ่ซ้ำ ทำร้ายจิตใจชิบเป่งเลย ออกยากก็ออกเลยมาได้ซ้ำอ่ะ หานี่เบย หมดแรงละ ไม่มีแรงละ ดูดิทุกคน ไม่มีวี่แววเลยอ่ะ เสียงอีก3คนอ่ะ เหลือ10,000อ่ะ ดูดิ คิดดู <laughs> บ่นไปก็สุ่มไปนะฮะ เฮ้อ เสร็จคูปอง เก็บไว้เยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปสุ่มกล่องคลาสสิกได้เกลือมาอีกเนาะ สบาย เอ้ย อะไรวะเนี่ย สวัสดิการรวยกันหมดแล้วมั้ง <laughs> คงจะแบบ เฮ้ย พี่HUKEEสุ่มอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> คือไม่ได้แต่ชุดอ่ะ ดูดิ ชุดอีกแล้ว ชุดอีกแล้ว UC ไม่พอแล้ว โอ้ย สวัสดิการแคร์นะ ดูดิ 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 เพียบ ชุดเพียบ UC เหลือแค่ 169 จาก 44,000 สิ 44,000 กว่านะ ส่วนเสียงก็เข้าไปติดตั้งได้นะคะ ได้ของโรเซ่มา <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ในร้านค้าเบตเตอร์เลตกล่องละ 20 UC เดี๋ยวค่อยแยกไปอีก คลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้ยาวมากแล้วนะคะ สุ่มยาวเลย น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นของม่วงไม่น่ายากมั้ง ส่วนชุดนะคะก็คือได้ซ้ำเยอะมาก โดยเฉพาะชุดของ ลิซ่า 10 ชุดนะแก ใครอยากได้ไหม เดี๋ยวจะส่งให้ แต่เสียใจด้วย ส่งบ่ได้ <laughs> โอเค ก็ส่งไปทั้งหมด 44,000 UC นะคะ จุกอกว่ะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปต่อไปแล้วกัน วันนี้พักก่อนนะคะ เพราะว่ามันเกลือ ยิ่งสุ่มไปก็ไม่มีวี่แวว น่าจะเสียหนักกว่านี้นะ ต้องเดี๋ยวไปรอสุ่มอีกคลิปหนึ่งนะคะ พร้อมกับอีกชุดหนึ่ง โอเคเนาะ ยังไงยังไงก็ต้องได้เสียงลิซ่ามาครอบครองให้ได้ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย さよなら ไปชมคอนเสิร์ตกันด้วยนะ อย่าลืมนะ ชาวบริงชาวพับจีทั้งหลาย